หยุย หยุย มานี่ดิ หยุย ยังอีก มานี่ดิ มาอบรมหน่อยสิ หยุย หยุย ไอ้หยุย มานี่ดิ เนี่ย ตัวดีเนี่ย ไล่กัดยางรถเขาเนี่ย ฮะ ถ้ารถมันทับจะทำยังไง มองหน้าดิ มองหน้าดิ ถ้ารถเขาทับอ่ะ เนี่ย รถเยอะแยะหมดเนี่ย ถ้ารถเขาทับแล้วจะเป็นยังไง หัวแบนเลยนะเนี่ย หัวแบนเลยนะ ฮะ มันเป็นยังไง ชอบกัดรถกัดยางรถเนี่ย มันสนุกเหรอ ฮะ มองหน้าดิ มองหน้าเนี่ย เวลาพูดด้วยเนี่ย ที่สุดเลย ฮะ เขาจะเหยียบเอาเด็กเมื่อกี้เนี่ย อย่าหาทำอีกนะ รู้ไหม ไม่ต้องมาทำตาเศร้า ยังไง จะทำอีกไหม ฮะ จะทำอีกไหม เออ สุดยอดเลย อย่าไปหาทำอีกนะ เนี่ย รถเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยว จะทำอีกไหม หืม ถ้าทำอีกไม่พูดด้วยแล้วนะ รู้ไหม เนี่ย เลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย คิดว่าฟันตัวเองเป็นยังไงฮะ ไหนดูฟันดิ ไหนดูฟันดิ เออ ฟันมันก็เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย เป็นฟันเหล็กเหรอ ไปไล่กัดยางรถเขาเนี่ย ฮะ เป็นยังไง อากาศหนาว เหรอ เลยไปวิ่งออกกำลังกายให้ร่างกายอบอุ่น อย่าไปหาทำอีกนะ รู้ไหม บอกเนี่ย ฮะ โอเค ไป ไปหานอนไป ไปนอนได้ละไป